สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ อันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือไส้เดือนนะคะเพื่อนๆ เหยื่อไส้เดือนนะคะ เราเอามาตกปลาดูนะคะว่าจะได้ไหมเราลองดูนะคะ ว่าน้ำมันขึ้นนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะคะก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะคะ ใช้เหยื่อไส้เดือนนะคะ ก็ลองดูนะคะ ว่าจะได้ไหมนะคะ ปึ๊บ ไปแล้วนะคะ จะมีปลาหรือเปล่าเอ่ยน้ำไหลๆอย่างนี้นะคะ ทุ่นอยู่ไหนนะไม่เห็นทุ่น หายไปแล้วจมลงไปแล้วนะคะ น้ำไหลๆอย่างนี้จะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นู่นนะคะ ลองดูนะคะว่าจะมีปลาไหมนะคะ น้ำมันไหลนะ น้ำแรงนะคะ น้ำแรง ปลาก็จะไม่อยู่เนาะ ลงข้างๆนะคะ ไปข้างๆ เหยื่อไส้เดือนนะคะ ตรงขอนไม้นะคะ จะมีหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูนะคะ ลองดู น้ำมันไหลปลาไม่ค่อยมีมั้ง ปลาไม่อยู่มั้ง จะได้ไหม <laughs> จะได้สักตัวไหม ลองดูนะคะ อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ จมไปแล้ว หายเงียบกริบเลยค่ะ <laughs> สรุปแล้วไม่ได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า